พอก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีแฟนๆก่อนสวัสดีแฟนๆนะครับแล้วก็เตรียมเขาเรียกว่าจะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยแล้วกันเนาะ
คร
ครับผัมแฟนๆช่อง
บ
7HD วันนี้พวกเราตอนนี้มีกันอยู่4คนนะครับก็มีอันดับแรกเลยก็คือการ์ตูนนัชชาผู้หญิงคนเดียวของเรา
ครับ
คนต่อไปครับผมพี่เบนสันติราชมาพร้อมกับน้องหมีนะจ๊ะ โอเคพี่เข้มหัสวีภคพงษ์ไพศาลจ้า
มาพร้อมอะไร
มาพร้อมกับกระดิ่งคู่ใจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะจ๊ะ และสุดท้ายน้องยูเอ้ยให้แนะนำด้วย ผมยูโรยศวัตรครับเทพเจ้านักไร้แห่งช่อง 7HD ครับผม อ้าวแล้วเราจะคุยอะไรกันดี
ในวันนี้เรามีคำถามมามากมายนะครับผมเราจะให้กันตอบทีละคนทีละคนในนี้นะจะเป็นคำถามจากแฟนๆที่ส่งมานะครับผมไปเริ่มที่คำถามแรกเลยผมขอเปิดเลยแล้วกันนะครับ
คำถามแรกผมรู้เลยนะว่าข้างในเป็นอะไร
เป็นอะไรฮะ
เนี่ยสีเหลือง
เย็นเลย
Yellow
6 โมง
เย็นแล้ว
เย้
ไม่รอมะม่วงอะไรก่อน
อ่ะโถอ่ะ
เริ่มต้น
มายังไงครับเนี่ยแมงโก้
มา แล้วคำถามแรกนะฮะเทศกาลปีใหม่นี้คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุด
อันนี้ใครตอบครับ
ตอบก็ได้ค่ะ
ใครตอบก็ได้อ่ะ พี่เข้มมาก่อนเลย
ผมอยากไปน่านครับ
ไปน่าน
ทำไมครับ
ทำไมครับ
ผมชอบภูเขาครับ
แล้วชอบทะเลไหม
พูดแล้วเศร้าปะ
เอ้ย
โอเคคนต่อไปเลยครับ
ผมอยากไปนี่ครับ
ไปฮะไปเอานี่ไปน่านนี่ ปีใหม่เขาอยากได้สาระบ้างเล็กน้อยอันนี้จะเอาฮาอย่างเดียวเลยหรือไง โอ้ อ่ะพี่เบนอยากไปไหน
ไปไหนก็ได้ที่ไปกับคุณเนี่ย
เอามาไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่ตอบเรา
ขอตัวแทนสองคน
โอเค
เนี่ยข้อต่อไปเดี๋ยวผมกับการ์ตูนตอบโอเคไหม
และคำแถมต่อไป
คำถาม
ขอ3คำให้กับปีหน้า 2022 หน่อยครับ
สามคำ
สามคำ
สำหรับปีหน้า
รวย
อ่ะเอาเลยสามคำ
คนละคำไง
เอา
เอ้ยคนละสามคำคนละสามคำ
ปัง ปังรวย
ถ้าผมว่าสามคำให้กับตัวเองก็ขอเป็นแบบสวยน่ารักละกันครับ ชมตัวเองครับผม
แฟนๆบอกว่าคิดถึงอลิสกับคุณอัมพล
เอ๊
ผมดูประจำเผาขน
เย้
ตอนนี้ก็ยังดูอยู่
ไปข้อต่อไป
ดูทางเสือผ่าน
เย้วาสนาเขาดีจริงๆในปีหน้าคุณตั้งใจอยากจะทำอะไรมากเป็นพิเศษ
นั่นนะสิ อยากทำอะไรถามใครดี
ทำไม่เป็น
อยากทำอะไรมากเป็นพิเศษในปีหน้า
ปีหน้าเหรอฮะ อยากทำงานครับ
เย้
เพราะว่าปีนี้เราหยุดพักไปเยอะ ปีหน้าเนี่ยขอให้โควิดหายไปแล้วเราทุกคนจะได้กลับมาทำงานเป็นปกติ
ผมแล้วกันผมปีหน้าอยากทำอะไรเป็นพิเศษมากที่สุดผมขอเป็นแบบ ถ่ายทอดสดละกัน
เย้มึงถ่ายอยู่แล้วถ่ายอยู่แล้ว
ถ่ายอยู่แล้ว
ถ่ายอยู่แล้ว
ถ่ายทอดสดเลยเทพเจ้า
แห่งการไลฟ์ครับผมและผมจะยังคงคอนเซ็ปต์แบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับ
เย้
ข้อต่อไป ถ้า
ขอพรได้หนึ่งข้อคุณอยากขออะไร
ผมรู้ว่าคุณจะขออะไรคุณพรพิมลไง
เย้
คุณพรพิมลได้หนึ่งข้อจะขอ
คนละพรกัน
หรือว่าพรพิมลคุณ
ขอพรได้หนึ่งข้ออยากจะขออะไร
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อผมอยากขออะไร
เฮ้ยทำไมมันอ้าวเดี๋ยวอ๋อโอเค
ผมอยากขอให้ทุกคนที่กำลังดูแล้วก็ทุกคนรอบกายผมมีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้โรคภัยไข้เจ็บเข้าใกล้ไม่ได้หรือว่าไม่มาเลยก็ยังดีครับผมขอได้อันเดียวขออันนี้ครับ
พี่ลองฟังเสียงดูว่าเสียงมันเป็นยังไง
การ์ตูนบ้างการ์ตูนบ้าง
ขออะไรนะขอพร
ขอพรได้หนึ่งข้อ
ได้ยินตรงนู้นได้ยินไหมอันนี้ก็ได้ยินโอเค
เอาไปจี้ปาก
ขอให้โควิด หายไป จากโลกนี้ค่ะ
ก่อนจะเริ่มคำถามต่อไปพักแจกปฏิทินแป๊บนึง
แจกปฏิทินแจกปฏิทินเอาหน่อยปฏิทินปีล่าสุดปีใหม่
โชว์ปฏิทินเลยฮะ
ครับผม
ด้านเอ
โอเคเราจะเริ่มต้นกันที่200 บาท200 บาท
ไม่ขาย
ไม่ขายเหรอ
ผมไม่ขายมาแจกฟรีเท่านั้น
มาแจกฟรีอ่ะโอเค
มาแจกฟรีให้แฟนๆที่ชมอยู่เท่านั้น
ยังไงอ้าวติด
เฮ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะ
การที่จะได้ ไม่ต้องจ่ายแค่เล่นเกมกับพวกเราเท่านั้น
เล่นเกมเล่นยังไงเล่นยังไงเล่นยังไงพี่เบน
รางวัลของเรามี10รางวัล ข้อรางวัลแรกเลยนะข้อรางวัลข้อ3คำกติกานะ3คำง่ายๆเลย
ง่ายๆ
3คำให้ช่อง 7 HD ถ้าถูกใจรับปฏิทินไปเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยมาพิมพ์มาพิมพ์มา
สามคำสามคำให้ช่อง 7 HD
โอ้โห
โอ้โห
เอามาหรือยัง
ตอบคำถามต่อเลย
อ่ะระหว่างนี้ทีมงานจะเช็คแบบคำไหนที่3คำที่มันถูกใจทีมงานมากๆก็จะได้รับปฏิทินไปเลยแต่ระหว่างนี้เรามาต่อกันดีกว่าคำถามต่อไป
คำถามเดี๋ยวให้ซุ่มแจก
ให้ซุ่มแจกอ่ะโอเคไป
มาที่คำถามอันนี้ไม่มีแล้วคำถาม
อันนี้ไม่มีทิ้งไป
ทิ้งไป
อ้าวอยู่ตรงนี้นี่นะกลับด้านปะโท
กลับด้าน
อ่ะพี่
บอกชื่ออันนี้คำถามนะคำถามของพวกเรานะ บอกชื่อผลงานละครช่อง 7 HD ในปีที่คุณประทับใจมาก
ปีนี้
ในปีนี้
ที่สุด
ในปีนี้ที่คุณประทับใจมากที่สุดละครเรื่องอะไรมาที่คุณผู้หญิงก่อนเลยอ่ะ
กระตุย
เผาขนค่ะ
เพราะว่าออนอยู่เรื่องเดียว
เผาขน อ่ะของคุณเบนซ์สันติราช
ปิ่นภัย
เอ๊
ปินไพ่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 ไปแล้วจ้า
กับ ปิ่นภัยกลับแล้วจ้า
bye bye อะไรเนี่ย
อ่ะไปต่อ
มาที่คำเทิมต่อไป
คำถาม
คำถาม
แล้วคุณไม่ตอบเหรอ
ไม่ตอบก็สลับตอบ2คน3คนก็ไปเรื่อยๆไงเดี๋ยวมันจะนานเกินไปโอเคไหม
คำถามต่อไปเพื่อนที่สนิท ที่คุณอยากชวนไปเดาข่าว
ที่สุด เขาดาว
มากที่สุด คือใคร
ใครกันนะ เอาใครดีเอาพี่เข้มละกัน แต่ว่าขอเป็นแบบเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงอ่ะใครดีอ่ะ
คำถามว่าอะไรนะ
เขาดาว
<laughs> คุณอยากพาใครไปเขาดาวเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิ ทที่คุณอยากชวนไปเขาดาวมากที่สุดคือใครครับผม
พี่เบนครับ
ทำไมถึงเป็นผู้ชายก็ขอเป็นผู้หญิงอ่ะ
แล้วผู้หญิงอ่ะถ้าผู้หญิงอ่ะ
ฮะ ถ้าผู้หญิงเหรอ
เพื่อนสนิทผู้หญิงไม่มีหรือไง
ไม่มีครับ
โอเคจบเลยเคลียร์
เฮ้ยไปท้อง่ายจังเลยแล้วคุณอ่ะคุณอ่ะ
อ่ะ
คุณอ่ะ
ของผมอ่ะผมว่าชวนการ์ตูนไปเขาดาวครับ
อ่า แล้วการ์ตูนล่ะ
อาจจะถามทุกคนเลยอ่ะอยากชวนใครอ่ะเป็นผู้ชายแล้วกันเป็นผู้ชายอยากไปเขาดาวกับใครมากที่สุดในปีนี้
ยัง
ยังไม่ตอบมึงก็รู้ว่ากว่าเขาจะตอบได้เขาต้องคิดก่อน
คิดนานด้วย
ไม่ไป
เขาต้องคิดก่อน
ไม่ต้องนั่งซ้อมกับตัวเองก่อนแล้วก็ตอบได้
ไม่หนูจะไปกับยูโรเคมแล้วก็พี่เบนเลย
อ่ะ เอ๊
เข้มควรกดแจกปฏิทินหน่อย
อ่ะ
อย่าลืม
พักช่วงแป๊บหนึ่งมาแจกของมาแจกของปฏิทินจ้าปฏิทินวันนี้เราไม่ขาย
วันนี้เราไม่ขาย
เรามาแจก10รางวัลด้วยกัน
10 รางวัล
อย่าลืมนะข้อ3คำให้กับช่อง 7 HD
ขอมา
พูดอะไรก็ได้ถ้าโดนใจก็รับไปเลยง่ายๆแค่นี้แหละกติกาของเรา
คอมเมนต์มา ง่ายๆเดี๋ยวเราจะขึ้นเราจะแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาจะได้
เดี๋ยวเราประกาศ
อ๋อเดี๋ยวจะแคปแล้วประกาศผลอ๋อ
ข้อแค่3คำไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรก็ถามเข้ามาก็กดเข้ามา
ไม่ได้ยากเย็น
อยากได้ปฏิทินของเรานี่เราให้โบนัสไปเลย12 เดือน
12โอ้โหชุดใหญ่เต็มๆไปเลย
ไม่ใช่เงินแต่เป็นปฏิทิน
เป็นปฏิทิน12 เดือน
12 เดือนไปเลยคุณผู้ชม
คำถามต่อไป
คำถามต่อคำถามต่อไป
คำถามต่อไปอยู่ในมือผมแล้ว
คำถามอยู่ในมือผมแล้วครับ
ถ้าต้องซื้อของขวัญไปจับฉลากกับเพื่อน คุณจะซื้ออะไร
ซื้อ New Year ขอให้มีงานกันทุกๆคน
ขอให้ ทุก
Happy New Year Happy New Year
Happy New Year Happy New Year มีความสุขทุกๆคน
สุขทุกๆคน
คำตอบมา
คำตอบก็คือผมจะซื้ออะไร แล้วตอนนี้ถ้าไปจับฉลาก ถ้าแบบเอาแบบเบสิกง่ายๆ ไม่ต้องคิดยากเลย จับฉลากราคาถูกๆ ก็จะเป็นแบบเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่มันแบบมันใช้ประโยชน์ได้สำหรับผมนะ
พี่ใหญ่ เขาเหนื่อยกันหมดแล้วนะพี่จะไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ซื้อ
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ซื้อสลากกินแบ่ง ซื้อให้ไปลุ้นให้ไปลุ้น
ให้ไปลุ้น
ให้ไปลุ้นเอาในปีหน้าเพื่อรับโชค
เออใช่
ให้ตุ๊กตอบหน่อยตุ๊กให้ตุ๊กตอบหน่อย
อ่ะ
ไม่ได้ชื่อตุ๊ก
เอา
พี่เล่นแม่ตลอดเลยอะ
เอาแม่เอา
เอาชื่อแม่เลยเนี่ย
แม่ชื่อตุ๊ก
พี่เล่นแม่ แม่ดูอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย ตุ๊กกี้
เอาแม่ชื่อตุ๊กเหรอ
ว้ายลูกอย่าตุ๊ก
ว้าย อ่ะต่อคำถามต่อไป
ปีใหม่นี้อยากมอบของขวัญให้ใครเป็นคนแรก
อ่ะพี่เข้มถ้าตอบว่าแม่แน่เลยถ้ารู้
อยากมอบของขวัญให้ใครเป็นคนแรกเหรอครับ
แม่แน่เลยอ่ะ
มันไม่ตื่นเต้นอ่ะ ให้ยูโรก่อนเลย
อ่ะ รู้เหรอ
โอ้ยตื่นเต้นนะ
ยังไม่ตอบไว้ก็อยากมอบของขวัญให้ตัวเองนั่นแหละถ้าตัวเองอยากได้อะไรก็ว่าจะให้
ไม่ใช่เขาหมาย
มา
ตัวเอง
ถึงว่าเขาตอบว่าจะให้ยูโร
จะให้ยูโร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ให้ยูโรตอบก่อน
ให้มันตอบก่อน ให้ตัวเองใช่ไหม
ใช่ตัวเอง
สำหรับผมเนี่ยผมอยากจะให้ของขวัญใครเป็นคนแรก ให้ของขวัญแฟนคลับเป็นคนแรก
เฮ้ย กินไปเลยให้ยังไงให้ยังไง
เพราะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับจากเขามาเยอะมากๆในเรื่องของการดูแลการให้กำลังใจการ support การ take care ต่างๆการมาหาการมาเจอการมาดูแลกัน เขาให้เรามาเยอะละ
แล้วเราจะให้เขากลับไป
เราอยากจะให้ของขวัญกับแฟนคลับแต่จะเป็นอะไรต้องอุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนปีหน้ารอรับเลยแฟนคลับพี่เข้มหัสวีจะมีของขวัญไปแจกให้แน่นอน
เย้ เย้
คำถามต่อไป
คำถามต่อไป นี่
เขาดาวอีกแล้ว
อ๋อมันซ้ำคำถามซ้ำไม่เอา
อ่า
คำถาม
ทีมงานได้ไปจะคำถามซ้ำได้ยังไงอ่ะ
เอาขอโทษ
โอ้
รีวิวชีวิตตัวเองในปีนี้ให้ฟังหน่อย
ให้ฟังหน่อยมีอะไรนะประทับใจ
มีอะไรที่น่าประทับใจบ้าง
อ่ะคุณเบสสติรัตน์ตอบหน่อย
มีอะไรที่ประทับใจบ้าง
เปลี่ยนไทยไปแล้วจ้า
ปิ่นไทยไปแล้วจ้าไม่ใช่ก็ ปีนี้ก็ได้พักผ่อนเยอะขึ้นครับ ได้กลับมาดูแลตัวเองเยอะ ออกกำลังกายนะฮะอยู่บ้านพักผ่อน แต่ว่า
ไม่อยากพักแล้ว
ตอนนี้ไม่อยากพักแล้ว
อยากทำงานแล้ว
อยากทำงานแล้ว
อ่ะตูน
อะไรนะ
รีวิวชีวิตตัวเองปีนี้
รีวิวชีวิตตัวเอง
ปีนี้ก็เหมือนพี่เบนอะนอนเยอะกว่าทุกๆปีก็ไม่อยากจะนอนแล้ว
ไม่ใช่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 มีอะไรที่น่าประทับใจในปีนี้บ้างให้รีวิว
ประทับใจเหรอจริงๆก็ประทับใจทุกช่วงเพราะว่า ทำทุกอย่างให้มันแบบดีทุกๆครั้งแล้วก็จะฝึกตอบคำถามเยอะๆค่ะทุกคนจะได้ไม่แซว
ผมถามผมขอโทษทีผมถามไม่ตรงคำตอบ
ไม่เป็นไรไว้เราต้องทำการบ้านในการถามใหม่
โอเค
ผิดที่คนถามไม่เป็นไรอ่ะคำถามต่อไปถามว่า
สมมุติ
สมมุติ
อ๋อสมมุติว่า คุณจะจัดปาร์ตี้วันปีใหม่คุณจะเลือกจัดทีมอะไร
ทีม
มันทีมไง
อ่ะทีมก็ได้อ่ะทีมอะไร เอาคุณชอบทีมอะไรญี่ปุ่นไหม
ฮันอิเดสกา
อ๋อเยสเกดอ๋อฮันชินะ อยากเอาทีมอะไรทีมอะไร
ฮะ
ทีมแบบ ทีมชุดว่ายน้ำ พอได้ไหม
พอได้นะพอได้นะ
ชุดว่ายน้ำชุดมันเกิดอ๋อก็เป็นผ้า
ชุดวันเกิดอย่างเงี้ย ไม่ใส่อะไรเลย
ว้าว
ของผมเนี่ยเป็นธีมเสือ
ทีมเสือโอ
ชุดเสือ้
เพราะว่าปีนี้เป็นปีเสือ
แบบใส่ชุดเสือใส่แบบอย่างเงี้ยเออ
อย่างนั้นเลย เนี่ยพี่เวียยิ้มให้เราด้วยพี่เวียยิ้มให้เรา
เฮ้ยมุกรู้ว่ามุกฮาไม่ต้องยิ้มก็ได้ผมรู้ว่ามุกผมฮาปะโถ
พี่เวียยิ้มให้เราด้วย
ช
เดี๋ยวบอกโจหน่อยแฟนๆจะได้พิมพ์กันมานะปฏิทิน
อบมุก อ่ะมาต่อปฏิทินนะยังพิมพ์มาได้นะ
พี่อ้ำมองผมด้วยพี่อ้ำมองผมด้วย
เอ้ย ยังไงเนี่ยพี่อ้ำยังไง
พี่อ้ำมองเราด้วยอ่ะ
อย่าไปเล่นให้แม่อยู่ส่วนแม่
อ๋อโอเค
เราอยู่ของเราดีกว่า
โทษที
เอามาปฏิทินที่10รางวัลนะตอนนี้กำลังคัดอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็พิมพ์มาได้เรื่อยๆยังคัดอยู่เรื่อยๆนะครับพิมพ์มานะครับ3คำให้กับช่อง 7 HD เพื่อได้รับปฏิทินช่อง 7 HD ปี 2022 2022 นะครับผม
22 ปวดหัวปวดหัว
โอ๊ยปวดหัวพี่เปียวปวดหัวกับเรา
ปวดหัวปวดหัวพี่เปียวปวดหัว ปวดหัวกับเรา
พี่เปียวปวดหัวไปดูแบบพี่เปียวปวดหัวซะแล้ว
เอ้ยนี่ถ้าใครอยากได้นะบอกให้ใครอยากได้แค่ตอบคำถามมา
ไม่ได้ตอบคำถามแค่ขอแค่ 3 คำ
อ๋อข้อแค่3คำให้กับช่อง 7 HD
ให้กับช่อง 7 HD คำถามต่อไป
อันนี้คำถามนี้คำถาม
หมดซะแล้ว
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้าย ก็อันนี้เราเล่นกันอยู่แล้ว ถ้าต้องซื้อของขวัญจับฉลากที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือคุณจะซื้ออะไร
ซื้ออะไรสอเสือ
สอเสือ
เอางี้ดีกว่าเอาแบบเราเพิ่มคำถามเข้าไปด้วย ราคาที่แบบ200 บาทขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสอเสืออ่ะตอบทุกคนนะ
ตูนคิด
ตอบทุกคนนะข้อสุดท้ายแล้ว
ผมซื้อ เดี๋ ยวให้เวลาตูนคิดก่อนว่าจะได้ตอบ
ตูนคิดได้แล้ว
สอเสือ200 บาทขึ้นไปอ่ะเริ่มที่ พี่เข้มหัสวีร์แล้วกัน
ผมจะซื้อส้วมครับ
ซื้อส้วมโอ้โหส้วมโอ้โห เป็นหลายพันเลยนะ
ครับซื้อส้วม
ซื้อส้วม
ครับ
พูดจริง
ครับ
เอาความจริงนะ
อ้าวพูดจริงๆซื้อส้วม
อ๋อถ้ามีสอเสือ 200 บาทขึ้นไปจะซื้อส้วมเลย
สอเสือ ซื้อส้วมเลย
โอเค อ่ะส้วม คุณสันติราชสอเสือ 200บาทขึ้น
ผมตอบไปแล้ว ผมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่สามอ่ะ
สองใบ สองใบ200อ่ะเอ้ย 80 80 3ใบ3ใบเขาขาย80
โอเคอ่ะ
3ใบ
ไม่เห็นน่ะผมเห็นขาย100
3 ใบ
120ตลอด
เขาขาย80 บาท
มึงซื้อร้านไหนเนี่ย
ก็ทุกร้านแหละ
ตาหนูตอบแล้ว
การ์ตูนต่อ
อ่ะคิดได้แล้วคิดได้แล้วอ่ะสอเสือ300 บาทขึ้นไป เฮ้ยไม่ใช่สอเสือน้อยกว่า200 บาท น้อยกว่า200 บาท
เสื้อสีแสดสร้อยสามเส้น
เสื้อสี เข้ามาได้ไงวะเนี่ย
โอ้พี่เขาซ้อมมานานแล้วเนี่ย
อันนี้
เป็นยังไงเป็นยังไงเออกันไปเลยเออกันไปเลย
ก็ได้ อันนี้อะไรนะ
เออกันไปเลย
เสื้อสีแสดสร้อยสามเส้น
ไม่ฟังอ่ะพูดแล้วไม่ฟังอ่ะเมื่อกี้
อย่าโวยวายดิอย่าโวยวายดิ
โมโหใครมาเนี่ย
ทักทายที่สาหน่อย
ทิสาวันนี้ทิสา สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่เว้ย ขอโทษขอโทษสวัสดีปีใหม่ครับคุณทิสานะครับทักทายกันเล่นเกมได้นะครับคำถามไม่ใช่3 คำให้ช่อง 7 HD เพื่อได้รับปฏิทินช่อง 7 HD นะครับ
พี่ทีบอกปวดหัว
ปวดหัว
ปวดหัว
เปิดหน้าพี่
เนี่ย
เปิดหน้าที่คุณทิสาสิ
เนี่ย อุ้ยวาสนาเขาดีจริงๆ
โอ้เลิศเลยอ่ะ perfect พี่เปียวปวดหัวดูที่คุณทิสาคุณทิสาปวดอะไร
ทิสาอยู่นี่ นี่พี่ทิสาอยู่นี่ นี่ไม่ปวด
คุณทิสาเขาแบบ
เชิดเชิดเชิด
เชิดเชิดเชิดครับผมสวัสดีคุณทิสานะครับอ้าวจะทิ้งได้ไงล่ะ
พี่มีทิชชู่ไหมน้ำมูกผมอะไร
น้ำมูกไหลครับปฏิทินครับมีปฏิทินอันนี้มีน้ำมูกพี่เข้มหัสวีนะครับใครจะได้อันนี้ไป โอ้เน่าเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงต่อดีครับคำถามตอนนี้หมดแล้ว ก็ได้เวลาแล้วเนาะทุกคน
ก็มาหลุดก็มาหลุด
ได้เวลาก็คือ ใคร ใครที่ส่ง3คำสำหรับช่อง 7 HD มาก็อาจจะลุ้นเป็นผู้โชคดีได้นะครับได้รับปฏิทินผู้โชคดีมีทั้งหมด10คนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ Happy New Year มีความสุขทุกๆคนเลยนะครับ ก็อยากให้ ฝากผลงานด้วยครับฝากด้วยครับผมมีละครของทางช่อง 7 HD มี2เรื่องนะครับสามีชั่วคืนเร็วๆนี้มาครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกำลังถ่ายทำอยู่กับคุณทิสาวาริทิสานะครับเข็มซ่อนปลายครับผมฝากติดตามด้วยครับผมงานของผมเองครับไป
Yeah
เนี่ย
ปิดแล้วกัน
everybody.
ก็เนี่ย
ฝากผลงานละครหน่อยเลย
ฝากผลงานละครด้วยนะครับพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบนะครับน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะฮะน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้เช่นกันนะครับฝากด้วยครับสนุกสนานทั้งสองเรื่องครับ อวยพรปีใหม่ก็อยากจะอวยพรเรื่องสุขภาพแล้วกันนะครับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นโรคร้ายไม่เป็นโรคโควิดนะครับ
เย้
ก็ฝากละครด้วยนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 เรื่องนะฮะ ละครเรื่องแรกนะครับ ก็จะเป็นเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะฮะก็จะมีพี่เบนด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะครับ แล้วก็ ไปรับเชิญบ่วงวิมาลานะครับผม เป็นภาคต่อของโซ่เวรีนะครับ แล้วก็อยากจะขออวยพรนะครับ ให้กับ แฟนๆของช่อง 7 HD ทุกคนนะครับ ผมแล้วก็ ญาติสนิทมิตรสหายก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับปลอดโรคปลอดภัย มีมิตรภาพที่ดี สุขภาพที่ดี แล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ Happy Birthday ครับ
ค่ะ
จะบ้าเหรอ นั่นมัน New Year
ดีเลยอะยูโรค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้แฟนๆละครแฟนๆช่อง7ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นปีที่ดีตลอดไปเลยค่ะอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
ฝากผลงานหรือยัง
อ่ะผลงานนะคะตอนนี้มีเรื่องสร้อยนาคีค่ะกำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะเพิ่งรู้สดๆร้อนๆก็คือเรื่องขวางทางปืนค่ะ
เฮ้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  โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เรามาฉลองกัน